ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงเนี้ยนะครับ มีเนื้อที่ แปด ไร่ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ทางเจ้าของที่ดินเขาก็ อันนี้จะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ ในที่ดินแปลงเนี้ยนะครับ เดินระบบน้ำไว้ทั้งแปลงเลยนะครับ แล้วก็จะมีบ่ออยู่หนึ่งบ่อ บ่อเนี้ยก็น่าจะมีเนื้อที่ประมาณไร่กว่านะครับ เพื่อไว้ใช้รดต้นไม้ในพื้นที่นะครับ ในตัวที่ดินเนี่ยก็จะมีต้นไม้ที่ที่เพิ่งปลูกนะครับ ก็ยังยังไม่ใหญ่มาก ก็จะมีต้นมะม่วงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลาริมน้ำ มีมะพร้าว มีมะม่วงนะครับ แล้วก็จะมีฝรั่งกิมจู แล้วก็จะเป็นต้นกระท่อม นะครับ ในแปลงของที่ดินเนี่ยก็จะมีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะครับ ทางเจ้าของเขาได้ปลูกบ้านไว้หนึ่งหลัง ก็สามารถ ที่จะมาปลูกมาอยู่ได้เลยนะครับ มาอยู่เป็นบ้านสวนนะครับ ก็มีบ้านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมีเรือนเพาะชำ อีกหนึ่งหลัง ที่ดินมีเนื้อที่ แปด ไร่นะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง อยู่ที่ตำบล ป่าขะนะครับ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ นี่ก็จะเป็นมะม่วงนะครับ ก็ไซส์ขนาดที่กำลังโตนะครับ ที่ดินแปลงเนี้ยนะครับ ห่างจากตัว อำเภอบ้านนานะครับ ประมาณ ห้า กิโล ก็ห่างจากตำบลชะอมประมาณ สิบ กิโลนะครับ เอ่อภายในแปลงที่ดินเนี่ยก็ ไม่ไม่ต้องถมแล้วนะครับ ทางเจ้าของเขาเขาถมไว้เต็มพื้นที่แล้วนะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำอยู่หนึ่ง หนึ่งบ่อนะครับ แล้วก็จะเป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านที่พร้อมอยู่เลยนะครับ ก็มีระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ ก็คือกล้องวงจรปิด ทางเจ้าของที่ดินเขาก็ติดกล้องวงจรปิดไว้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น บรรดาผลไม้นะครับ ก็จะเป็นมะพร้าวมะม่วง ฝรั่งกิมจู แล้วก็กระท่อมที่เจ้าของเขาลงไว้นะครับ แล้วก็เดินระบบน้ำไว้แล้ว พร้อมกับเรือนเพาะชำนะครับ และภายในแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมี ศาลานะครับศาลาริมน้ำอยู่หนึ่งหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นศาลาริมน้ำที่ทางเจ้าของที่เขาได้สร้างไว้นะครับ ไว้นั่งพักผ่อนบรรยากาศริมน้ำนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านทางซ้ายมือของของเราเนี่ยนะฮะก็จะเป็นวิวของเขาใหญ่นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศริมน้ำนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับก็ ห่างจาก ตัวนครนายกประมาณ สิบห้า โลนะครับ แล้วก็ห่างจากถนนบ้านนาแก่งคอยนะครับ ซึ่งเป็นถนนอ่าถนนเมนนะครับ ที่จะไปตัวแก่งคอยก็ได้ จะไปตัวอำเภอบ้านนาหรือนครนายกก็ได้นะครับ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ บรรยากาศรอบๆนี่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านก็มีทั้งคนในพื้นที่ที่อยู่ประจำแล้วก็คนกรุงเทพที่มาสร้างเป็นบ้านพักตากอากาศ ไว้มาพักผ่อนตอนวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะครับ อย่างอย่างทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นของทางคนกรุงเทพนะครับ ส่วนด้านหลังหลังใหญ่ๆที่เราเห็นนะก็จะเป็นของคนในพื้นที่นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศวิวเขาใหญ่นะครับ ที่มองเห็นได้ไกลๆนะครับ ก็จะถ้าถ้าเราจะวิ่งไปที่ภูเขาอย่างเช่นตำบลชะอมเนี่ยก็ประมาณสัก สิบกิโลเท่านั้นเองนะครับ ก็ไปเที่ยวน้ำตกอะไรได้นะครับ สนใจนัดดูที่ดินนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม ครับสวัสดีครับ